ขนม
กระทง
กระทงที่ทำมาจากขนม
อ่าสนปะล่ะ
สน
เอาไหมอ่ะ
อ๋อ
กระทงสามสิบค่ะ กระทงขนมจ้า
ว่าแล้วกระทงขนม
เอาเอาเอารูปอะไร อ่ะพี่แป้งเอานี่
กระทงขนม
เออกระทงขนมเอาสามอันสามคนอันเดียว
เอาไหนดีหน้าไหน
หน้าไหนเอารูปหัวใจหรือรูปอะไรอ่ะ
ไม่เอาหัวใจ ความรัก
ฮะ ความรักเอาด้วยกันอะโลกอันเดียวด้วยกันนี่แหละ
เป็นหน้าคนนั้น
หน้าหน้านี้คือเขาเรียกหน้าอะไร
จอนี่เหรอ
หน้าโกรธ
ฮะ
หน้าโกรธ
อะไรเนาะ
หน้าโกรธ <laughs> ใช่เหรอ
ใช่เพราะคิ้วเนี่ย
ฮะ
มันเหมือนนี้
เออเหรอ
เมื่อกี้อันนี้ก็เหมือนกัน
เออ
ทุกคน
กินอะไรกินอะไรไหมอ่ะหรือว่าจะไปลอยก่อน จะไปลอย
ไปลอยก่อน
ไปลอยก็เอ้ารูดกระเป๋าดีๆนะครับ
คนยิ่งเยอะยิ่งมีสิทธิ์
โอ้ยอย่าตีนอย่าตีน
ยิ่งแม่บอกว่า คนยิ่งเยอะยิ่งเอาชีวิตรอดได้ยาก
<laughs>
แต่สัตว์ต้องมองว่าก็ไม่ได้ยากเท่าไหร่ เดี๋ยว
โอ้ยพอแล้วละ
เราเอาไฟแช็กมาไหมอ่ะ
เดี๋ยวไปยืมมอข้างหน้า
พอแล้วแหละ
รู้แล้ว ไป นี่ไงอยู่กับพี่เขานั่น
อยากได้กระทงอ่ะ
ฮะ
แบบใบตอง แบบสวยๆ
เฮ้ยเดี๋ยว
อยากได้เหรอพี่แป้งอยากได้เดินดูงั้นงั้นก็เดินดูกระทงให้พี่แป้งก่อน
แม่เมื่อกี้ได้เห็นปูอ่ะ
ฮะ
ได้เห็นปู
อยู่ไหน
เดี๋ยวลอยกระทงเสร็จก็ซื้อปู
ซื้อปู ซื้อปูเหรอ
ใช่วันนี้ชอบปู
มันมันสดเหรอมันไม่ค่อยสดเท่าไหร่ไม่ค่อยสด
ใช่นะ
อืมเดี๋ยวไว้ซื้อไว้ซื้อกับแม่เดี๋ยวเพิ่งไหนพี่แป้งอยากได้กระทงใบตองเดี๋ยวเดินเดินเดินหาก่อน
ไปตอนเลย
พักก่อนพักก่อน
ฮะ
พักก่อน